คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนานเท่านั้น เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง หมกสีหยอยหรือน้องหมกคนนี้คนดีและคนเดิมกันนั่นเองนะคะ อ่ะวันนี้เราก็มาอยู่กันหน้าเกมสาวถ้ำเพื่อนรักของเรานะทุกคนก็เหมือนเดิมนะคะวันนี้เราก็มากันในช่วงเวลาแจ็คพ็อตไทม์เนาะ อ่ะวันนี้คุณอะไรก็ได้นะแจ้งเข้ามาก็จะมีอ่าสาวถ้ำ อ่าฮิปฮอปแพนด้าเนาะอียิปต์บุ๊กแล้วก็ฟอร์จูนเมาส์นะ โอเคอันนี้ก็จะเป็น หลังที่แจ้งเวลาแจ็คพอตไปเนาะก็ยังไม่ค่อยมีคนเอารูปมาลงนะกลุ่มแจ็คพอตไทม์ก็เหมือนเดิมเลยค่ะทุกคนก็คือจะแจ้งเกมในเอ้ยที่แจ้งเกมที่มีโอกาสแตกในเวลานั้นๆนะแต่ว่ามันก็ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะทุกคน โอเคก็สำหรับใครที่สนใจอยากจะเข้าร่วมกลุ่มนะคะหมกก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ทุกคนด้านล่างเหมือนเดิมเลยนะอ่ะถ้าพร้อมแล้วเราเข้าไปเล่นกันเลยนะทุกคนไป let's go อ่ะมาค่ะทุกคนทุนสามร้อยหนึ่งบาทนะ ก็วันนี้จะมาซื้อฟรีนะทุกคน เริ่มที่ไปสี่ไปก่อนเลย สองร้อยบาท ปวดฟันมากเลยนะทุกคนก็เมื่อวานนี้นะที่ไม่ได้มาอ่า เล่นให้ทุกคนดูนะก็คือหมกไปหาหมอมานะ สรุปก็คือเป็นพันพัน <laughs> พัน ฟันคุด เออ แต่ว่ายังไม่ได้ผ่าเลยนะทุกคนก็คือทนเจ็บไปอยู่อย่างเงี้ยนะเพราะว่า กลัว ไม่เคยผ่าฟันคุดนะทุกคนก็เลยกลัวนิดนึง อื้อหือได้ไอ้น้ำเงิน สวย สามร้อยเจ็ดสิบสองแต่ว่าก็ยังขาดทุนอยู่นะทุกคนเพราะว่าเราซื้อไป เอ้ยไม่ขาดดิเราซื้อไปสองร้อยโอ้โห อ่ะสามร้อยเก้าสิบสามบาทนะ กำไรมา อ่าร้อยกว่าบาทเนาะ สวยงาม อือหือ อือหือไม้นี้เกลือปะเนี่ย เบ็ดห้าด้วยนะ เออ ไม่เกลือดิ ไม่เกลือดิ ยังไม่จบไง อ่ะ สามร้อยหกสิบบาท โอเค ไม้นี้ อ่ะ อ่ะ แตกในไปอีก อื้อหือ โอเค จบ หกร้อยยี่สิบห้าบาท ถือว่าได้กำไรมาส่งไม้แล้วนะทุกคน กำไรไม้นี้อีกสักไม้ก็ กำไรแบบไม้เนี้ย <coughs> ขออภัยด้วยนะทุกคน โอเค ก็ไม้เนี้ยขอกำไรแบบ เยอะๆ เยอะๆไปเลย อื้อหือ ร้อยสี่สิบสี่ อื้อหือ ไอ้ม่วง ไอ้เขียว อื้อหือ ได้ไอ้เขียว ไอ้ม่วงช่องสาม เอ้ย ได้ว่ะไอ้เหี้ย หกร้อยสามสิบ โอเค แปดร้อยสามสิบแปดบาท อีกสองหมุน อื้อหือ เก้าร้อยแปดสิบเก้า โอเค ซื้อต่อเลยนะทุกคน เหมือนว่ามันจะได้กำไรสามไม้แล้วนะทุกคน ไม่รู้ไม้นี้แม่ง กลัวอยู่เหมือนกันนะ เสียวๆเกลืออยู่เหมือนกันนะทุกคน สงสัยต้องได้ไปผ่าจริงแล้วล่ะทุกคน ไม่ไหวแล้วอะ หนึ่งร้อยเจ็ดบาทนะอะ หาตังค์ไปผ่าฟันคุดก่อนแล้วกัน อื้อหือ อื้อหือ โอ้โห โอเค ก็ยังถือว่าไม่ขาดทุนนะทุกคน อ่ะ สามร้อยห้าสิบหก ก็ถือว่ายังได้กำไรอยู่ ก็ไม่เป็นไรนะ ถึงจะได้กำไรประมาณร้อยกว่าบาท อื้อหือ ไม่ได้เกลือว่ะทุกคน เฮีย โอ้โห ห้าสิบบาท ห้าสิบตังค์ เกินไปว่ะ พอแค่นี้ดีกว่านะทุกคน ก็รู้สึกว่า อ่า ซื้อไปกี่ไม้ไม่รู้นะทุกคน แต่รู้สึกว่าถ้าไม้นี้เกลือก็ไม้ต่อไปก็อาจจะมีสิทธิ์เกลือได้อีกนะทุกคน อันนี้ก็ไม่แน่นะ แต่ว่าก็ไม่อยากจะเสี่ยงนะ ก็เอาแค่นี้ก็แค่นี้แหละว่านะ อ่ะ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ หมกก็ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะ อ่ะ ไปแล้วนะทุกคน บ๊ายบาย